สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดสำหรับสาวน้อยคนนี้น้องต้นข้าวสุปรียา ไม่ว่าจะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนก็ตามนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ก็เดินทางตามไปให้กำลังใจ แน่นทุกเวทีทุกการแสดง ยิ่งคำพูดคำจากับ FC แฟนคลับด้วยแล้ว ถึงกับยกใจให้กันเลยทีเดียว น่ารักมากๆ อย่างล่าสุดที่ผ่านมา FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ถึงกับหนีลูกตัวเอง เพื่อมาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว ในการแสดงบนเวทีล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะความรักที่มีต่อให้น้องต้นข้าว ในการขับกล่อมบทเพลง ถูกใจพ่อพ่อแม่แม่ที่มีส่วนทำให้หลายท่านนะครับ ต่างหลงรัก ซึ่งอยากเดินทางมาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวด้วยตัวเองสักครั้ง เมื่อรู้ว่าน้องต้นข้าวมาทำการแสดงแถวแถวๆบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกริยามารยาททั้งการโชว์ การ entertain ด้านหน้าเวทีนะครับ ซึ่งในตอนนี้มัดใจ FC แฟนคลับ ได้อย่างเหนียวแน่นกันเลยทีเดียว บวกผสมผสานกับความน่ารักและเป็นกันเอง การเข้าถึงคุณผู้ชมที่ได้ชมในไลฟ์สด จะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ และ FC แฟนคลับ จะต้องไม่พลาดทุกการแสดง ยิ่งในตอนนี้มีการไลฟ์สดของน้องต้นข้าวบนช่อง YouTube ต้นข้าวสุปรียา Official ด้วยแล้ว เสียงชัดแจ๋ว ภาพคมกริบทำให้ FC แฟนคลับได้ฟังเสียงได้อย่างชัดเจน แบบไม่มีที่ติกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะจะมีทีมงานไลฟ์สด ซึ่งจะตามไปเก็บภาพภายในงานให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แบบติดขอบเวทีกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ FC แฟนคลับทุกท่านเคยสังเกตเห็นไหมว่า น้องต้นข้าวได้ใส่เสื้อหมายเลข 68 เพราะจะเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์สำหรับการเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ 51 ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ และน้องต้นข้าวเพิ่งได้รับเสื้อมาหมาดๆจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และที่สำคัญนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ทีมฟุตบอลพลังการ ที่ได้เลื่อนชั้นมาแข่งขันในฟุตบอลไทยลีก โดยน้องต้นข้าวได้ระบุว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้มอบโอกาสให้หนูเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ทีมฟุตบอลบ้านเกิด ทีมพลังการ FC ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลไทยลีก เป็นฤดูกาลแรก และยังได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าหนู จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ ถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 โดยจังหวัดกาญจนบุรีของเราเป็นเจ้าภาพ รายละเอียดเพิ่มเติม หนูจะมาอัปเดตให้พ่อพ่อแม่แม่ๆได้ทราบกันต่อไป และนี่ก็คือข้อความในการแจ้งข่าวดี ล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งท่านนายกอบจ.ได้พูดคุยกับน้องต้นข้าวในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกของทีมชาติไทย ซึ่งจะเป็นฟุตบอลรายการใหญ่ระดับประเทศ และจะมีอีกหลายประเทศเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ และน้องต้นข้าวได้ระบุว่า ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขัน แต่จะเป็นอะไรนั้น คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด หรือไม่แน่นะครับ น้องต้นข้าวอาจจะได้ร้องเพลงพิเศษ ในการเปิดการแข่งขันก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งจะเป็นความคิดของผมนั่นเองครับคุณผู้ชม และผมว่าจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ FC แฟนคลับอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ได้มีการเผยข้อมูลจากท่านนายกอบจ.และระบุว่า ทาบทามน้องต้นข้าวมาร้องเพลง ช่วงเปิดคิงคัพและถ้าว่างๆ มาร้องเพลงช่วงพลังการเตะในบ้านด้วย บ้านน้องไม่ไกลจากสนามกลีบบัวพอดี พลังการสนับสนุนพลังเยาวชน และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีจากท่านนายกอบจ.ให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ และถือว่าเป็นข่าวดีที่คุณผู้ชมทุกท่าน จะได้เห็นน้องต้นข้าว จะได้ร้องเพลงในการเปิดคิงคัพและถือว่าเป็นการรับหน้าที่สุดยิ่งใหญ่มากสำหรับสาวน้อยคนนี้ และน้องต้นข้าวจะได้ร้องเพลงอะไรเป็นเพลงประจำจังหวัดหรือไม่ หรือจะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ เพื่อจัดการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านจะต้องไม่พลาด และติดตามกันไว้เลยนะครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ให้การสนับสนุนในการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน ในการเข้าร่วมแข่งขันรายการใหญ่ระดับประเทศ ซึ่งผมคิดว่าเป็นข่าวดีมากๆ และช่วยกันกระจายข่าวออกไป ให้ FC แฟนคลับทุกท่านให้ได้ทราบข่าว ว่าลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนของชาวเมืองกาญจน์ เป็นงานระดับประเทศอีกด้วยนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจ แทนชาวเมืองกาญจน์มากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ หาก FC แฟนคลับสังเกตดีๆ เสื้อที่น้องต้นข้าวใส่ก็จะเป็นเบอร์ 68 และจะเป็นหมายเลขเดียวกัน ในการครองแชมป์ของน้องต้นข้าวมาถึง 68 สมัย ในรายการดวลเพลงชิงทุนอีกด้วยนะครับ และน้องต้นข้าวยังได้พูดอีกด้วยว่า เห็นเบอร์ 68 ทีไร แล้วช้ำใจยังไงไม่รู้ เพราะจะเป็นเบอร์ที่น้องต้นข้าวจบแชมป์และใส่เบอร์บนเสื้อของน้องต้นข้าวซะเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพความประทับใจ และถ้าหากน้องต้นข้าวได้เห็นภาพนี้ ภาพดังกล่าวก็คงจะรู้สึกซาบซึ้งและดีใจ ซึ่งจะมีข้อความที่ได้ระบุบนคลิปดังกล่าว โดยจะมีใจความดังนี้นะครับ คลิปความประทับใจ ในงานวันที่ 27 ที่ผ่านมาณ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นคุณยายวัย 80 ปี เดินไม่ได้ แต่ด้วยความตั้งใจจะมาดูน้องต้นข้าว จึงให้หลานแบกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มา และมานั่งรอน้องต้นข้าวขึ้นเวที หลายชั่วโมง เพราะน้องมีสองงานในคืนนั้น และสมุทรสงครามเป็นงานที่สอง และคุณยายก็ไม่ท้อ ด้วยใจรักในน้องต้นข้าวมากๆ นั่งรอตั้งแต่เย็น และดูจนจบเพลงสุดท้ายดึกเดิน เรียกว่าน้องต้นข้าวปลุกหัวใจคนวัยบั้นปลาย และมีชีวิตอีกยาว เพื่อดูลูกหลานต้นข้าว สืบทอดเพลงไทยลูกทุ่งจริงๆ แฮชแท็กธิดาลูกทุ่ง แฮชแท็กต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือภาพความน่ารักของคุณยาย ที่มานั่งรอน้องต้นข้าวนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อความที่ได้ระบุบนคลิปดังกล่าว และหลายท่านนะครับ เมื่อได้เห็นภาพนี้แล้วก็ต่างประทับใจมากเลยทีเดียว เพราะคุณยายถึงแม้จะเดินไม่สะดวก แต่ก็มานั่งรอชมน้องต้นข้าวด้านหน้าเวทีการแสดง เพราะมีความตั้งใจมากที่จะมาดูน้องต้นข้าวสักครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ได้เห็นแล้ว น่ารักมากๆ ทั้งคุณยายทั้งหลานนะครับ ซึ่งเป็นภาพความประทับใจที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้แล้ว ก็ต่างขอบคุณสำหรับภาพดังกล่าว โดยหลายท่านนะครับ เมื่อได้เห็นภาพดังกล่าว ต่างเข้ามาคอมเมนต์และชื่นชม ว่าน่ารักมากๆ และระบุอีกด้วยว่า ผมเห็นภาพจริงแล้วปลื้มมากๆ คุณยายชอบน้องต้นข้าวมากๆ มานั่งรอตั้งแต่ก่อนค่ำดูจนจบถึงกลับ อีกคอมเมนต์นะครับ คุณยายมาดูน้องต้นข้าวทุกวันนะคะ ฟังเพลงเพราะๆจากน้อง อีกไม่นานคุณยายต้องเดินได้แน่นอนค่ะ ประทับใจมากๆ คุณยายน่ารักมากๆค่ะ รักต้นข้าว รักคุณยายค่ะ และนี่ก็คือภาพความน่ารัก และความคิดเห็นอีกหลายๆท่าน เมื่อได้เห็นภาพความน่ารักจากคุณยายท่านนี้ และผมว่ามีหลายท่านนะครับ ต่างประทับใจและดีใจแทนน้องต้นข้าว เพราะมีหลายท่านนะครับ เมื่อได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องต้นข้าวทำให้มีความสุข หรือบางท่านนะครับ หากไม่ได้ฟังเสียงของน้องต้นข้าวถึงกับนอนไม่หลับ กินข้าวก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสำหรับการได้เห็นภาพความน่ารักของคุณยายท่านนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ